สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้พบกับผมเอกวรพลในช่องเอกอุบลรถสวยเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมอยู่กับ Toyota Hilux MIGHTY-X นะครับผม ตัวนี้เป็นโฉมปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะครับ หรือว่าปีไทยปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับ ตอนนี้ปี หกสาม อ่ะขออภัย ตอนนี้ปี หกหก นะครับ รถคันนี้อายุอานามปาเข้าไป สามสิบสาม ปีแล้วนะครับคุณผู้ชม สามสิบสาม ปี แต่ว่าสภาพนะครับ สภาพเหลือเชื่อครับ ไม่น่าเชื่อว่าอายุ สามสิบสาม ปีนะครับ จะสภาพยังคงสภาพความสมบูรณ์ได้ถึงขนาดนี้นะครับผม ในสนนราคานะครับ ราคาจำหน่ายอยู่ที่เก้า อ่า ขออภัยครับ อยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้มีดีอะไรบ้าง อี พี นี้ติดตามได้ครับผม ในราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ติดตามใน อี พี นะครับว่ารถคันนี้มีดีอย่างไรครับผม ไปเดี๋ยวพาไปดูกันนะครับ เดี๋ยวพาดูแบบเทคเดียวไม่มีตัดต่อเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูแบบโดยรวมทั้งคันเลยนะครับผม สุดยอด สามสิบ ปี อ่ะ สามสิบสาม ปี ขออภัย มาครับ เดี๋ยวผมพาดูรถที่อายุ สามสิบสาม ปีเข้าไปแล้วนะครับ อายุอานามค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าสภาพยังคงความสมบูรณ์ไว้อยู่นะครับ ในส่วนของดีเทลรายละเอียดต่างๆของรถคันนี้นะครับ นี่คือ Toyota Hilux MIGHTY-X ครับ โฉมปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะครับ หรือว่าปีไทยปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม สีสวยรอบคัน รถคันนี้เคลียร์มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม กระบะตอนเดียวนะครับ หาไว้ใช้งานสุดคุ้มครับ อ่า เดี๋ยวให้ดูเทคเดียวไม่มีตัดต่อเลยนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวให้ดูเทคเดียวเลยนะครับ โฉมตัวหนังสือใหญ่นะครับ กระบะล่องนั่นเองนะครับผม มันก็จะมีห้าขอนะ อ่า ด้านข้างนี้ห้าขอ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หลังสองขอนะครับ โอเค ภายนอกสวยจัดครับ สีเต็มทั้งคันนะครับ อืม สีสวยรอบคันเลยเพราะว่าเพิ่งเคลียร์มานะครับ ป๋าไม่น่าทำเลยนะ ใจจริงผมก็อยากให้แบบให้อ่า เอฟ ซี เห็นสภาพแบบสีเดิมๆซีดๆไปครับ แต่ว่าอย่างว่าครับ เจ้าของรถค่อนข้างที่จะรักรถนะครับ ดูแลรถค่อนข้างดีก็เห็นสีสันมันเก่าหน่อยแกก็ไปเก็บเลย บางจริงนะครับผม ดูครับ บางโคตร <laughs> บางจัด สีสันเงาวิ่งครับผม เนี่ยกระจังหน้าคลาสสิกมากรุ่นเนี้ย แนะนำเลยว่าถ้าเล่นโตโยต้านะครับ เล่นโฉมนี้ครับ หนึ่งมันจะได้ความคลาสสิกนะครับ แล้วก็ราคาไม่ค่อยตกด้วยโตโยต้าโฉมนี้นะครับ มันไม่เกลื่อนครับ มันหายากนะครับ ถ้าสภาพแบบกิ๊บๆสวยๆนี่หายากนะครับผม ภายนอกสวยนะครับ อ่า สีสวยทั้งคัน อ่า มีกันชนหน้ามาด้วย นี่ยางครับ ยางดีสี่เส้นเลย ยางเต็มๆเลยใช้ยาวๆนะครับผม ล้อกระทะเดิมโรงงานด้วยนะครับ โลโก้โตโยต้ายังอยู่ ตัวครอบโตโยต้าก็มีนะครับ ยางเพียบเลยครับ ดอกใช้ยาวๆเลย คัสซีสวยนะครับ มีพ่นกันสนิมมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับผม อ่า เดี๋ยวพาดูคัสซีนะครับ คัสซีสวยนะ อ่า มีพ่นกันสนิมมานะครับ จบเลย ไม่ต้องไปพ่นอีกนะครับ รถเก่าปีขนาดนี้ต้องก็ต้องมีบ้างนะครับ ในส่วนการพ่นกันสนิมนะครับ แต่คัสซีไม่มีผุนะครับ ไม่ผุไม่ดาม คัสซีเดิมๆนะครับ ดูด้านท้าย ส่วนท้ายก็ไม่มีเยิ้มไม่มีย้อยนะครับ ช่วงล่างแห้งๆเลยครับพ่นกันสนิมเรียบร้อยนะครับผม โอ้โหล้ออะไรอย่างนี้นะ อ่า นะครับ อีกหนึ่งความคลาสสิกครับ ของ Toyota โฉมนี้ก็คือตัวหนังสือมันจะเป็นฟอนต์ตัวใหญ่นะครับผม มันจะเป็นตัวหนังสือใหญ่ซึ่ง มันดูแบบ ยังไงอ่ะ โดยส่วนตัวผมว่ามันคลาสสิกอะครับ อ่า อ่า เดี๋ยวให้ดูลอนกระบะท้ายไม่มีผุจริงๆ อ่า มีพ่นพ่นฟินโค้ดมานะครับ เนี่ยกันสนิมนะครับ เครื่องตัดหญ้า อ่า ไม่ได้แถมนะครับ <laughs> ของป๋าครับ แกกำลังจะไปตัดหญ้าพอดีก็เลยขอรถเอามาถ่ายก่อน อ่า โอเค ให้ดูลอนกระบะนะครับ เดิมนะครับ เดิม เดิมทั้งคันนะครับ รถเดิมนะ ใจจริงป๋าไม่น่าเอาไปเคลียร์เลยสีอ่ะ แต่ว่าเคลียร์มาแล้วมันก็ใสปิ๊งอย่างที่เห็นกันนี่นะครับผม แต่ว่ามันก็ยังคงความเดิมของ body ไว้อยู่นะครับ ความเดิมความบางของ body คันนี้ยังอยู่นะครับผม เดี๋ยวปิดฝาท้ายแป๊บนึงครับ บางจริงนะ สีสวยครับทำมาใหม่นะครับ เงาวิ้งทั้งคันเลยนะครับ สาดบางๆ ต่อกันที่ภายในเลยนะครับผม ภายในก็ค่อนข้างสมบูรณ์อยู่นะครับ แผงประตูไม่มีแตกหักนะครับผม เป็นกระจกมือหมุนนะครับ ในยุคสมัยนั้นนะครับ คอนโซลสวยครับ แดชบอร์ดคอนโซลสวย อ่า ช่องแอร์มีนะครับ มีประมาณนี้นะครับผม ภายในสวย เทปไม่มีแล้วนะครับ เทปไม่มีแล้ว อ่า พวงมาลัยสวยครับ พวงมาลัยสวย ไม่มีลอกล่อนเลยนะครับผม ตามกาลเวลาครับ เบาะไม่มีขาดเลยนะครับ เบาะหุ้มมาใหม่นะครับ เบาะเก็บให้ใหม่เรียบร้อยแล้ว ไม่มีขาดเลย สวยครับ อืม เบาะสวย อ่าแผงหลังสวยนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดู แป๊บนึงนะ แผงหลังสวยครับ อ่าเนียนๆเลยครับผม สีเดิมนะครับ ภายในเดิมๆเลย โอเคครับ ฝั่งคนนั่งนะครับ เดี๋ยวพาดูฝั่งคนขับต่อ ฝั่งคนขับก็ประมาณนี้นะครับแผงประตูสวยเหมือนกันทั้งสองข้างเลยนะครับ แผงประตูสวยทั้งสองข้างเลย อ่าพวงมาลัยที่บอกไปนะครับ ไม่มีลอกล่อนนะครับผมภายในสวย สติ๊กเกอร์ลมยางอยู่นะครับ เห็นไหมครับ สติ๊กเกอร์ อ่าลมยางนะครับยังอยู่ เม็ดอาร์คอยู่ครบแน่นอนครับไม่ต้องห่วงนะครับรับประกันรถระดับนี้นะครับ แน่นมาก โอ้เป็นรถรุ่นเก่า เคยทำสีมาเนี่ยเขาเก็บมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เก็บมาให้เรียบร้อยแล้วติดที่อีกรอบหนึ่ง เห็นไหม พยายามหาเม็ดให้ดูอยู่ครับเห็นไหมครับ อ่าเม็ดอยู่นะ เห็นไหมครับ อยู่นะครับ ให้รูปหมดเดี๋ยว มันจะยาวไปโอเค แต่รับประกันครับเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับคันนี้เดิมๆเพราะว่าผมเห็นตั้งแต่รถเข้ามาเลยนะครับน็อตไม่ขยับเลยไปเดี๋ยวไป ดู ห้องเครื่องกันต่อ น็อตฝากระโปรงไม่ขยับเลยนะครับตอนรถเข้าแต่ตอนนี้ขยับแล้วนะครับเนื่องจากว่ารถทำสีนะครับ ห้องเครื่องสวยมากคันนี้ การันตีความสวยความเดิมนะครับขออนุญาตแป๊บนึง นี่ครับ คันหน้าก่อนเลยครับเดี๋ยวพาดูคันหน้าก่อนเลยเนี่ย เดิมๆครับน็อตไม่แกะเลยนะ เนี่ย โตโยต้ายังอยู่นะครับ คันหน้าเดิมๆจะเป็นลักษณะนี้นะครับสีซีดๆนะครับมีรอยของฝากระโปรงทับมาบ้างนะครับจะเป็นแบบนี้ จะเห็นเป็นเนื้อเหล็กเลยนี่คือเดิมๆดูง่ายครับคันหน้าเดิมๆต้องดูแบบนี้นะครับ ตัวหนังสือคมชัดตัวเลขคมชัดนะครับ เนี่ยแก้มซ้ายขวาเดิมเลยนะครับ เนี่ยโตโยต้าก็ยังอยู่ฝั่งนี้ อ่าเดิมโรงงาน ที่ผมบอกว่าน็อตขยับก็คือน็อตฝากระโปรงนะครับนี่ครับ ขยับเพราะว่าทำสีนะครับผม ถอดไปเคลียร์สีนะครับ อืมห้องเครื่องสวยจริงๆเครื่อง สอง แอล นะครับแปดสิบเก้าแรงม้าครับตัวนี้ เครื่องแห้งๆเลยนะครับ เพจเดิมโรงงานสติ๊กเกอร์คำเตือนอยู่ครบนะครับ อืม อย่างที่แจ้งไปว่าพวงมาลัย power แท้โรงงานนะครับเนี่ยกระปุก พวงมาลัย น้ำมัน power นะครับ มันจะเป็นกระปุกเหล็กแบบนี้นะครับ อันนี้คือของแท้นะครับ แท้โรงงานนะครับผมเป็นลักษณะนี้ ซุ้มซอกเดิมนะครับ ซุ้มซอกเดิมเม็ดอาร์คอยู่ครบหมดเลย ดูง่ายครับคันนี้ อ่าเดิมๆครับซุ้มซอกเดิมไม่เคยทำสีในห้องเครื่องเลยนะครับ อืมถ้าจะทำนะสีในห้องเครื่องจะมีหม้อน้ำนะนี่พ่นใหม่ ฝาครอบเครื่อง อู้ทำไมมันใหม่จังพ่นใหม่แน่นอนครับไม่ต้องห่วง สติ๊กเกอร์ตัวนี้น่าจะหามาติดใหม่นะแต่ว่าเครื่องแห้งครับ เครื่องแห้งๆเลยดูครับดูไปพร้อมๆกันเลย เครื่องแห้งจริงคันนี้ ไม่เยิ้มเลยนะครับ โอ้สวยครับเก็บงานมาดี ชอบกระจังหน้าจริงๆเลยมันมันเท่มันดูคลาสสิก โอเคครับเดี๋ยวผมพาฟังเสียงเครื่องต่อเลยเสียงเครื่องยนต์ก็ไพเราะเสนาะหูอยู่นะคันนี้ ไม่เขกไม่อายนะครับ เดี๋ยวไปดูไปฟังพร้อมๆกัน อ่ะดูเลขไมล์ก่อนตอนนี้ ปีหกหกนะครับรถคันนี้ปีสามสามรถอายุสามสิบสามปีพอดีเลขไมล์เจ็ดแสนสองนะครับผมคำนวณเฉลี่ยแล้วรถคันนี้วิ่งอยู่ปีละ ตกปีละประมาณ สองหมื่น กว่าโลนิดๆ สองหมื่นเอ็ด สองหมื่นสอง ประมาณนี้ซึ่งถือว่าปกติมากนะครับรถวิ่งปีละ สองหมื่น โลเนี่ยปกตินะครับผมรถใช้งานปกติเลยนะครับเลขไมล์เดิมนะครับไม่ได้กรอไม่ได้อะไรทั้งสิ้นนะครับผมเดิมๆมากับรถเลย โอเคมาเดี๋ยวไปฟังเสียงเครื่องกันนะครับ เสียงเครื่องก็ เนี่ยชึ่งเดียวติด ประมาณนี้เลย ยังไงครับเสียงเครื่องโอเคอยู่นะ เสียงเครื่อง นิ่มหูอยู่นะครับผม ไม่เขกไม่โขกครับ การวัดน้ำมันเครื่องนะครับ ไม่มีอายนะครับไม่มีอายไม่มีกระชอกกระชอนนะครับ เครื่องดีมาก ลองเล่นเครื่องดูสิตรงนี้ไหม ควันขโมงไหมโอ้โหควันไม่มีเลยนะครับ โอเคอยู่นะครับ เครื่องดีจริงๆครับตอนนี้ คืออย่างที่แจ้งไปว่ารถเก่าปีก็จริงก็ว่าสภาพ สภาพสมบูรณ์มากครับค่อนข้างสมบูรณ์เลยครับคันนี้ โอเคเครื่องยนต์ผ่านนะเครื่องยนต์ผ่านช่วงล่างผ่านคัสซีผ่านสีตัวถังบอดี้โดยรอบถือว่าผ่านเลยนะครับคันนี้ภายในสวยด้วย คุ้มครับคุ้มแล้วแหละมีอย่างเดียวนะครับคือระบบแอร์แอร์นี่มีระบบอยู่ครบนะครับ มีคอมแอร์สายพานอะไรอยู่ครบหมดแต่ว่าแอร์เปิดติดมีลม แต่ไม่เย็นนะ ต้อง ท่านผู้ซื้อต้องเอาไปไล่นะครับไปไล่เติมน้ำยาดูนะครับผมไปลองเติมน้ำยาดูเนี่ยเปิดอะมีลมออกนะแต่ไม่เย็น ครับ ลองเติมน้ำยาอ่าน้ำยาแอร์ดูนะครับผม ตัวนี้ ปล่อยไปตามสภาพเลยนะครับผม โอเคครับ ใช้ได้อยู่นะใช้ได้อยู่ โอเคเดี๋ยวผมแจ้งราคาต่อเลยแล้วกันครับ ในส่วนของราคาอย่างที่แจ้งไปในช่วงต้นคลิปนะครับว่าจำหน่ายอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับซึ่งในราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนี้นะครับทางเรารวมดำเนินการโอนกรรมสิทธิ์เข้าชื่อให้ฟรีเลยนะครับผมแจ้งเปลี่ยนประเภทรถให้ด้วยนะครับคุณผู้ชมสังเกตไหมครับว่ารถมันเป็นป้ายฟ้านะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้รถคันนี้เคยใส่หลังคานะครับมีหลังคานะครับก็เลยต้องจดเป็นป้ายฟ้านะครับคือในส่วนนี้เนี่ยทางเราดำเนินการเปลี่ยนประเภทให้นะครับเป็นรถกระบะบรรทุกธรรมดานะครับผมทางนี้จัดการให้นะครับทุกขั้นตอนเลยนะครับรวมไปถึงต่อภาษีให้ถึงปีหน้าด้วยนะครับภาษีขาดหนึ่งปีเดี๋ยวต่อให้นะครับโอนกรรมสิทธิ์ให้เปลี่ยนประเภทรถให้ต่อภาษีให้นะครับและยังรวมไปถึงบริการจัดส่งให้ถึงที่เลยทีเดียวนะครับท่านอยู่จังหวัดไหนนะครับโทรเข้ามาคุยกันได้ครับผมอยู่ใกล้อยู่ไกลนะครับค่าจัดส่งก็อาจจะมีบวกลบเพิ่มเติมได้นิดหน่อยนะครับผมพูดคุยกันได้ครับศูนย์ เก้า สี่ สอง แปด หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม หนึ่งนะครับโทรด่วนเลยศูนย์ เก้า สี่ สอง แปด หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม หนึ่งเอกอุบลรถสวยริมห้วยวังนองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมในราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท โอนกรรมสิทธิ์ให้เปลี่ยนประเภทรถให้ต่อภาษีให้ส่งฟรีให้ถึงบ้านโอเคอย่าลืมโทรมาแล้วกันนะครับศูนย์ เก้า สี่ สอง แปด หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม หนึ่งเอกอุบลรถสวยริมห้วยวังนองจังหวัดอุบลราชธานีครับผม สำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ต้องลาไปก่อนนะครับกับ Toyota Hilux MIGHTY-X กระบะหัวเดี่ยวคันงามคันนี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้าครับติดตามได้ว่าผมจะมีรถสวยๆรุ่นไหนมาให้ดูให้ชมกันอีกนะครับกดติดตามไว้เลยในทุกๆช่องทางของเอกอุบลรถสวยนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook นะครับ TikTok Instagram นะครับผมกดติดตามไว้ได้ในทุกๆช่องทางของเอกอุบลรถสวยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ สวยสวย บางจัด สวยสวยสวยคันนี้ไม่ผิดหวังครับ นี่นะครับขับ พวงมาลัย power ขับง่ายครับ